สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนทำประตูล่องหนนะครับ สิ่งที่ต้องเตรียมก็คือ redstone แล้วก็อะไรวะอ่านไม่ออกนะครับ แล้วก็ copper หาอะไรไม่รู้นะครับ copper แล้วก็แผ่นรองไม้มั้งครับ แล้วก็อิฐ อิฐอะไรก็ได้นะครับ ไปก็ไม่ต้องเตรียมอะไรแล้วนะครับ อ่า มาเริ่มทำกันเลยนะครับ แค่สองวิธีสามวิธี แค่นั้นนะครับ อ้าว ลืมเตรียมนะครับ ต้องมีนี่นะครับ วางไปสองช่องนะครับ แล้วแต่คุณจะวางกี่ช่อง แล้วก็วางโต๊ะนั่งแล้วก็วางอะไรวะ ที่เอาไว้ปูพื้นนะครับ แล้วก็วาง redstone เข้าไป แต่แต่คุณจะวางให้ดูสวยงาม เท่านั้นนะครับ ผมสอนให้กับคนที่ยังไม่รู้นะครับ รอดูนะครับ แล้วก็วางเอ่อสวิตช์กดลงไปนะครับ ต่อมาแค่นี้นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ขนาดเด็กยังทำได้นะครับ อ้าว ติด แล้วก็ต่อลงมานะครับ เออ ประมาณหนึ่งช่องก็พอ แล้วก็ขุดลงไปเลยนะครับ ให้มันอยู่ประมาณตรงนี้นะครับ มันต้องให้สายออกเป็น อ่า ได้แล้วนะครับ ตรงนี้ก็ปิดไปเลยนะครับ ตรงนี้เป็นประตูก็ทำให้สูงขึ้น ทำเป็นประตูบ้านก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ในถ้ำนะครับ แนะนำเป็นในถ้ำดีกว่านะครับ เพราะมันจะมีกำแพงนะครับ อืม รอสักครู่ครับ อ้าว สวยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอเปลี่ยนไปอีกช่องนะครับ เป็นต่อออกมาจากทางนี้นะครับ อ่า ได้แล้วนะครับ จะมืดแล้วนะครับ แป๊บหนึ่ง มาดูกันเลยนะครับ อ้าว ประตูมันสูงเกินนะครับ อ่า ประมาณเท่านี้นะครับ คุณทำยังไงมันก็ไม่ข้ามนะครับ เพราะว่ามันติดบล็อกนี้อยู่นะครับ แล้วก็ไอ้ตรงนี้มันก็ไปอีกชั้นนะครับ แล้วเราก็กดปุ่มนี้นะครับ เห็นไหมครับ วงจรแม่งจะติดนะครับ แล้วคุณก็เดินเข้าไป ต้องกระโดดเดินนะครับ คุณต้องกระโดดก่อนนะครับ แล้วก็เดินเข้าไป ง่ายนิดเดียวนะครับ เป็นคลิปง่ายๆ สอนง่ายๆ ไม่มีอะไรมากนะครับ ขอจบการแสดง เอ้ย ไม่ใช่แสดงนะครับ สอนเพียงเท่านี้นะครับ